กั้นการวางระเบิดของศัตรู
โคตรช้า เออ ฮะ
ผมยิงธรรมดายังเร็ว
ไอ้น็อตเอาดิน็อต เอ้าเหี้ยโดนทนายเลยกู
ไม่เป็นไงอ่ะ เอาอยู่ห้องอะไรกัน เป็นฟังเหรอ
โย่ปืนด้วยนะน็อตเนาะ ยุ
Special point.
อยู่เงินตัวชอบเลยด่านเนี้ย
User joined your channel.
ทีมของคุณได้รับ
เราใครมาครับ
ไม่วะ เก่ง ไม่อะ ผมเองอะ
ไอ้ทีมเรา PSY มาเลย
ไม่ ผมอยู่ EP ไม่รู้ ไผ่ไปอยู่ PSY แล้วอะไร P ไม่ใช่
นัดเดินไปตรงกล่องเองเอ้ยพี่ดูให้ เดินไป หันซ้าย
พีไหนไม่รู้จัก
เดี๋ยว ยืนไว้ยืนไว้เอา ไม้ไม่มีหรอก ยุหมดเอาหลัง
ผม ไม่กระกา
นับไปตุ๋ยเลยนับไปตุ๋ยเลย ตุ๋ยเนียนๆนะ ไม่ต้องไปโดดตุ๋ยเนียนๆเลยยุ
เฮ้ย กลางก็มี
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เรียบร้อย บนหนึ่ง ซ้ายมี คอกอะ คอกมี
ทีมของคุณ
มันจะมาทางไหนบ้างนะ ได้
คอมกับท่อ ดูบนให้ บนมาบนมา โอ้ทำอะไรวะน่ะ
แสงใครวะ
สร้างแล้วบนวางแล้ว
เพิ่งจะมาเพิ่งมาเพิ่งมา
เออเนี่ยตัวเนี้ยซาก AP เต็มหน้า โอ้ปืนนี่ปืนนี่อย่าพกกี้ ใส่แม็กกี้
คลัช
กำ ปืนปืนนี่สับปืน เออ
มีเรื่องเหรอวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยเล่นกันเลยแก้จอดำก่อน
บอลอีกแล้วล่ะ เพราะกลางไม่มี
เฮ้ยใครแสงวะ
เอาเอ็มนำหน้าเอ็มนำหน้า
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เอ้ยบนระเบิดย้อยไปดิ
โอ้กลางก็มา ไอ้เหี้ยหลุดหมดเลย
แกเนียนตัวดิแกเนียนตัวดิ
ตัวแก้ไม่มีเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แม่งซับกันไม่ดีว่ะ แม่งเป็นทีมหน่อยดิ
เฮ้ยต่อไปพี่ว่ามันมาคอมว่ะเชื่อปะล่ะ ลงไปออกคอมเลย
กลางอ่ะกลางไม่มีใครดูเลยอะ
เอา
ตากเลยพกเลย
อีกตัวหนึ่งเจ็บ
คอมงานนี้คอม
เฮ้ยเฮียซับไปไงวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่เอาไม่เอา พี่เก่ง งั้นขอไวกว่านี้ได้ไหม
น็อตบนน็อต
เดี๋ยวสอนผมปรับด้วยนะ
บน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 
บนเต็มบนเต็มบนเต็ม บน โอ้อ้อมไปโอ้โอ้อ้อมตุ๋ยเลยโอ้ นี่โอ้ บนโอ้บนบน หลังตึกโอ้หลังตึก ไม่มีไม่มี
ไม่มีอ่ะ
คอมมามั้ง
เกิดเราเกิดเรา
วิ่งเนี่ย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ลงให้หมดเลยลงทีเดียวเลย โอ้ซับดิโอ้โอ้
แก้เนียนตัวดิสไน
โอ้คอหลังโอ้คอหลัง
แก้
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้วภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยามแล้วยามแล้วเชื่อดิยามแล้วเนี่ยตอนนี้ยามแล้ว อยู่ประมาณยุคก็เกิดอะ
น็อตลงเลยน็อต น็อตไปไหนอะน็อตน็อตทิ้งพี่มาอะน็อต
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันดูช้าไปตั้ง อันเนี้ยคือยิงมาโคเสียงเป็นงี้ เดี๋ยวฟังว่ายิงกดเองนะ ไวกว่าเยอะ
เป็นยามแล้วไอ้เหี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แต่บ้านเรียกลุมสกรรมครับจังหวะนี้
<laughs> กะงานกะเครื่อง
บันทึกวิดีโอไว้อยู่ว่ะสองวินสองวินเลยอะ
เฮ้ยขึ้นแล้วบนขึ้นแล้ว
ไม้ไม้เยอะไม้เยอะ
งั้นไม่สนสกอร์นะงั้นสนซับดี ใครซับดีเดี๋ยวให้50ทูเลย พูดเล่นนะ ไม้มั้งไก่ด้วยไอ้เหี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันดูช้าๆอะพี่เก่ง เออ ขอแบบเร็วๆแบบทันใจเลยอะ ขอแบบ high speed เลย เอาแบบพี่ยีน บวกกับคนได้อะ
เอาดิยามเกิดยามเกิด
User joined your channel.
รับหน่อยรับหน่อยเออ
พัดห้องอะไรครับ
แม่งเหยียบ
คุณได้รับชัยชนะ
ยาม
ไอ้เกม
เหยียบแม่งเหยียบแม่งเหยียบแม่ง
รอพัดห้องอะไรเล่นเลย
เอาใครครับเนี่ย
เจม
อ๋อพี่มี่เหรอ
เจม
พี่เจม
พัดอะไร
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นตอนนี้กำลัง กับ
เล่นเลย
เป็นวางหิง
อย่าเพิ่งเข้ามานะ อย่าเพิ่งเข้ามานะ
ทีมอะไรของมัน
MMZ
อะไรมันมั่วไปหมดเลย อ้าวมาถึงไม่ไปย้ายไปอยู่กับพี่แล้ว ไม่ย้ายไปอยู่กับไอเทสนู้นอ่ะ
โอ้ย 3วิไอ้เหี้ย
เทสนู้นอ่ะ หึ ไม่ไปเทสนู้นนะ เทสพี่หนุนนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อืม
ไก่ปากดีไงเป็นไงอะ
เย็ดแม่บังเอิญรู้พาร์ทอ่ะ <laughs> บังเอิญรู้พาร์ทอ่ะ บังเอิญรู้พาร์ทอ่ะโทษที เชี่ยพาร์ทโคตรยากเลยเย็ดแม่
โอ้ยเหี้ย3วิไอ้สัตว์ เกิดยาม
เจอหน่อยเจอหน่อย พาร์ทมันโคตรยาก
ยิงมันยิงมันยิงมันเออเหยียบศพเหยียบศพเหยียบศพ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ย เหยียบขาด้วยไอ้สัตว์กูไม่ขาให้